ไอดินช่วยเล่าเอาเนี่ย
อ่ะน้องดาช่วยพี่ดินตัว
มีบ้านหลังหนึ่งที่ มีบ้านหลังหนึ่งที่ซุกซนมาก
อ่ะน้องดา น้องดาช่วยตัวน้องดาช่วยพี่ดินตัวเอาเร็วเอากี่ข้าว
ไม่เราให้แบบบ้านทั้งคนเพราะว่า
อืม เออ อื้อหือ
ว่านั้น ว่าข้างบ้านอยู่
เล่านิทานเราข้าวเหนียวเต็มปากเลย อืมอันนั้นเล่านิทานน่าจะอร่อยนะ
อ่ะน้องดาเราการเราต่อแล้ว
ระวังนิทานระวัง
บอกว่าจะมาบ้านฉันหาพ่อมึงเหรอ
เรา อืมระวังข้าวเหนียวจะกระเด็นใส่เบ้าตานะ
แล้วก็ แล้วก็แล้วก็แล้วก็นางเสียก็บอกว่าอันเนี้ยฉันไม่ใช่บ้านเธอเธอถ้าเธอไปไหนเธอก็ออกไปฉันจะยุเธอตกห้อง
คนเล่าคนเล่าเป็นตุ๊ดปะเนี่ย เป็นผู้ชายทั้งแท่งเปล่าฮะเป็นตุ๊ดหรือเปล่าผมเป็นผู้ชายนะฮะไม่เอานะ
ผมเป็นผู้ชาย ผมเป็นผู้ชายครับบอกเหรอ
นะ
เป็นผู้ชาย
เรามีหำนั่งฉี่ไม่เอานะ
<laughs>
แล้วก็มีอันดาคนหนึ่งบอกว่า เอ๊ะไม่อยากเห็นเจออีป้าข้างบ้านจะเตะมันลงห้อง
เอาเอาหันให้ดีหันให้ดีหันให้ดีห
น้องัดาหันมาดิอ่ะ
น หันให้ดี
หันมาดิ
อ่าหันให้ตรงกล้องหน่อย
อืมสีเหลืองแล้วก็สีส้ม อันนี้สีส้มมันแล้วก็นี่สีเหลืองมันเป็นอะไรใส่
น้องลิ้นจับได้ก็ น้ำมาในวันก่อติแม่
อ่าตั้งใจเล่าดีๆหน่อยเร็วเอา
จับได้ก็มาในวันก่อติแม่เอาให้พอ
แล้วเล่าเพราะๆด้วยอย่าอย่าเล่าอย่าพูดคำหยาบ
งุยดีลูก
สีเหลืองแล้วก็
อู้พ่อพ่ออุ้ยดีกะเลยไปอู้คำหยาบมันมันน่าฮักล่ะ
เข้าป้ากะติเข้า
เอาไงต่อ
เล่าเล่าถึงไหนแล้วเอา
เอาไงต่อนิทานอ่ะเป็นไงต่อ
เอา
เราต่อ
มันไม่ ถั่วมัน
เอาไงต่อน้อง
เขียว
กิน
ดาเรา
กินข้าวเหนียวอะไรน่ะ
เอาไปเลย
กินข้าวอย่างครับ กินข้าวอย่างเจ้า
ยังข้าวปลา เกี้ยนหมูทอด
อันนี้หมูทอดโอ
อือหือ้
ยกินเยอะ
อร่อยนะเนี่ย
ๆโอ้ยล้ำ
อือหือ
หมูทอด
อร่อยอย่าบอกใครเลยนะ
เอ๋มาจิ้มอาปาก เอาพ่อแม่จิ้ม
อืมอืมข้าวเหนียวหมูทอด
อ้ำอ้ำ
ฟินเวอร์โอ้โหอะไรกินกินแบบยั่วๆดิ
<laughs> เอาให้ฉันน้องกินด้วย
ข้าวแห้ง สีอะไร
อันนี้นะคะน้องกินตัว
ไหนกินแบบกินกินแบบยั่วๆกินไง
นี่แบบว่า อันนี้ปลาสมอง
กินแบบยั่วๆกินไง
อ่ะน้องหัว
ได้ไหมกินข้าวปลา
จับ อ่ะน้องหัวโล้น
นอก
สโนเกียนไปทั้งตัวแล้วโดนแบตเตอเลี่ยนทั้งตัวเลย
<laughs> อ่ะน้องเป็นเฮฟ
กลายเป็นหมาไร้ขนแล้วตอนเนี้ย
พอน้ำเฮฟเป็นนะน้ำเฮฟเป็นเฮฟหรือเปล่า
เธอเป็นเฮ
เฮฟมันเป็น
หัวหู
ต้องเปิดฟอเปิดฟอขนมันกะ
น้ำแพ้ขนยาวเกินเกิน
อืมมันเฮฟมันก้อแล้วน่าสงสารมันนะมันกินเลือดนะผมก็ ต้องมาอาบน้ำมัน เปิดฟอขนกะมีเฮฟก็ล่ะเฮฟมันนักแล้วมันโอ้โหน่าสงสารนะ
อืมอืม
แล้วมันอาบน้ำให้มัน แม่ยังกินก็ยายยังกินน้ำยายเหรอ
อีแม่ กินนะนี่แบบไม่ง่ายเราน้ำบัดวัวบักเขีย
เออเจ้าแมลงเลยโคตรแมลงเลย
เลยสามขาบหลวดเลย
โอเคกินนะป้อนตัวเองไงแล้ว
อ่ะ
เก่งมากเคี่ยวดีๆเคี่ยวจะได้เหมือนมันดัง
เกี่ยวเขา
เคี่ยวเบาๆไปจะจับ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 มาเอานะ
เขาเลยนี่เขาเข้าไว้ประกาศ
<laughs> ล้ำแหละล้ำวะลูกกันกินล้ำวะ
เฮ้ย
อันดากินไม่กินไม่พูดเลยอ่ะโอ้
งาม
ย กินไม่เรียกเลยกินไม่เรียกกันเลยอ่ะ
ห้องใต้กาบอกห้องป้ากับลุงเลยนี่กา
เงียบเลยอ่ะอร่อย
มาเกลืองเลยมาเกลืองเลยออกมาเกลืองเลย
มากินเลยก็กินไม่ถึงนี่ต้องไปกินที่พะเยาไปกินอะไรเลยเล่า
กินเลยมาได้ มันเลยบ้านน่ะล่ะ
เจ้าอีกอ่ะบอกลุงเนี่ย
กินต้องไปกินที่พะเยาดิ
มาทุกคนมาลุง
มันเลยบ้านน่ะล่ะเลยบ้านน่ะ
อันดามารับหน่อยดิ
อันดามาห้าใต้กาอันดาห้ามกอ
เดี๋ยวรอแป๊บนึงถ้าเบรกเสริมพอจะไปห้า
อ๋อ
มารับเลยเนี่ยขับรถมาเลยเนี่ยรถจอดเนี่ย
ขับรถมาเลยรถจอดหน้าบ้านดิกะมาห้ามเลย
นั่นน่ะเออขับมาเลยนั่นน่ะเหยียบมาเลยไม่มีใครเห็นหรอกเอากุญแจมาแล้ว
แล้ว เดี๋ยว เหยียบน้าลอยเลยแล้ว
เออขับมาเลย
แล้วขับมา
น้ำมันหมดอยู่ตรงไหนก็อยู่ตรงนั้นน่ะจะถึงปากซอยป่ะยังไม่รู้เลย
มาห้ามป้าจิม <laughs> มาหาป้ากินข้าวเตยแล้ว
นั่น
กินเยอะๆเดี๋ยวน้องดาเอาเช็ดหัวมันแห้งนะเป่าพัดลมนะผมอ่ะเลิกเรียนมาอาบน้ำกับผมจะได้แห้งเร็วอาบน้ำค่ำอ้ามลำ
อืมกินอย่างมีความสุขจริงๆอร่อยจริง
ตาที่เข้าไปเลย อ่ะ
มันจะ
ๆข้าวเหนียวกับหมูทอดเนี่ย
เอามากล้องดีๆกะมาดีๆลูก
เป็นอาหารที่ง่ายๆโคตรอร่อยเลย
โอ้ อาบน้ำทาแป้งเรียบร้อย
โอ้มีฟันให้เคี้ยวเหรอเนี่ยโอ้โห
รอเลย
ใช้เหงือกเคี้ยวล้วนๆเลยนะ
อ่ะน้องน้ำมาทาแป้งน้องดาน้องดาอาบน้ำแล้วมาทาแป้งลูก
ระวังข้าวหลุดนะไม่มีฟันล็อกไว้นะ
เกี้ยวมันละเอียดพี่ดินมันเกี้ยวน้ำมันเกี้ยวเหมือนเหมือน
อืม
เกี้ยวแต่แต่
อ
ยิ้มแล้วก็น่ะกินน้ำ
ร่อย
อาม
ดูทาแป้งนี่เหมือนกันเลยนะ
<laughs>
<laughs> ทรงเดียวเลย <laughs> แต่หนักกว่าหนักกว่าพี่อีกอะอันนั้นคนหรือลิงเนี่ย
อิ่มแล้วกันนะกินน้ำ
โม โมไม่รู้เหรอว่าทาแป้งอ่ะ
อิ่มแล้วกะ
เออเออ
หมดอาบน้ำแล้วครับอาบน้ำแล้วต้องทาแป้งมันก็
ยังไม่อิ่มเหรอต่อล็อกสองเหรอ
กินแล้วก็ล้างมือหนาอิ่มแล้ว
โอ้โหเนี่ยไม่ใช้กระดาษเช็ดด้วยใช้เสื้อเช็ดด้วยสุดยอด
อย่าให้เสื้อเช็ดสิลูกมันเปื้อน
นี่เอากินกระติกเลยเอาเลย
ยกเลยปันเข้าปันเข้ามา
อืม
กำไงอ่ะเออเอาจ้ำลงไปจ้ำลงไปใส่ปากเลย เก่งมากอืม <laughs> สลิด
ใช่ครับ
กินข้าวเยอะๆจะได้ปัญญาไว้สูงมันก็ เคี่ยวแต่แต่นะ
นี่กลาง
มันละเอียด
นี่ไปนะ ไปที่ไหม
เอาอยู่นี่กับปีมันยังมาสะดุด
ไม่ไหนโส
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวมาแล้ว
เอาน้องดาอิ่มแล้วกับพี่ดิน
มาแล้ว
ฮะดินเจ้า น้องดาอิ่มแล้วก็ลูก ฮะ
ตัวเอ็มเพีย
เอาแล้วไปไหนอ่ะ
ปีปีดิงปีดิงปีดิงบางกล้องยก
อ๋อบีบีบังกล้องวะ เอาน้องดาขยับมากับลูกอื้อน้องเข้าตัวกับลูก
อันแล้วก็อันแล้วก็มาเอาเข้าหัวไปดินอันดาเอาไปติดตัวเอง
เอาไว้ตรงกลางนั่นเออแบ่งกันนั่นกัน เอาใส่ถ้วยก็ได้หรอใส่ถ้วยก็ได้หรออืม <laughs> ให้
สลิดดก
สลีดนักล่ะนะ สลีดล่ะ
เป็นเปล่า
ตัวส้มหายเป็นควาย
อ้าววันนี้ดากันจะนั่นกันลูก
อย่าพูดจาหยาบคายนะครับ
ห้ามพูดคำหยาบ
นี่น้ำอบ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 นี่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 
ว่าอันดับตด
โอ้ยของมันเยอะ
บี้เลย
ติด
นี่นะ
เลย
พูดจาเพราะๆอย่าพูดจาหยาบ
อันนี้มันเกิดกันหน้าเอาไว้ด้านหลัง
ใครพูด ใครพูดจาไม่เพราะ
เอาอันนี้จำ
เออไว้ข้างๆนั่นกันลูก
นะ ให้ยายตีปากเลย
โอ้ยดีกันลูก
ก็จำ
ข้าวจ้ำ
จำ
จ้ำกินเยอะๆกินนักๆกินอิ่มแล้วก็กินน้ำแล้วก็ไปล้างมือล้างปาก เจ้าอ้ามโอ้ยอร่อยจังเลยล้ำแต่ อยากกินอ่ะ น้องดาเอามาให้กิน
แล้วลองไปมาก
เจ้า
แต่ต้อง
บอกปีวาเอาป้อนปีวาได้กะน้องดาน้องดาป้อนป้อนปีวาได้กะ
คือว่าข้างในอะ
เอาป้อน
ข้างในตัว
ปีวาระบายสีอยู่ปีวาระบายสีอยู่บอกว่างน้องวักน้องน้องดาป้อนปีวาได้กะ
โอ้โห
เอาป้อนใส่ปากปีวาตัวเลยอ้าม เอาป้อนปีวาตัว
น้ำเจ็บ
ป้อนก่อนเอาป้อนปีวาก่อน
เจอ
ค่อยๆห้อยคอมัน
อืม
จะซื้อ ค่อยสุดเลย อ้าว
ดูว่าคุณดากะกูเพิ่งระบายกะ กูเพิ่งระบายกะ
เขาก็ยังกินอยู่ครับผม โอ้โหครับผมคือยังกินไม่หยุดเลยครับ เนี่ยมันอร่อยเหลือเกินนะครับข้าวเหนียวกับหมูทอดเนี่ยครับต้องกินให้ท้องแตกไปเลย
<laughs> อ้าว
เอาแล้วต้องกินไม่หยุดเอาให้ข้าวเหนียวหมดกระติกไปเลย
<laughs>
ไม่หมดไม่เลิก
อ๋อ
อะอย่างนั้นลูก
ไปหูบะหมี่หัว
เอาเรียนเอาอย่างน้ำเหรอ
เอาดื่มน้ำให้เมาไปเลยเนี่ยน้ำเปล่าเนี่ยกับหมูทอดเนี่ยมันกับแก้มเนี่ยแล้วก็เคี้ยวเคี้ยวเข้าไป้
โอ
เคี้ยวนะโอ้โหมันอร่อยจริงๆเลย
มันอย่างมาหลายตัวจะนี่
ก็บอกว่าให้อาบน้ำก็ไม่เชื่อจะได้ทายาให้หนู
ไม่โอ๊บเนี่ย
เข้าใจไหม
อืมโอเค
นะเนี่ยไอเดดาดาบายบาย
บ๊ายบาย บ๊ายบายกี่ข้าวเฮเดอร์
อามไหนเรากินโชว์หน่อยกินยั่วๆหน่อยเรากินกินยั่วๆหน่อยกินยั่วๆยังไง
ดูของพี่ว้ากันเด้อ
อ้าวดูก่อนดูก่อน
ได้ ครับผมไหนพอละ
ไหน
อายเอ้ยสวยสวยสวย
โอ้
เออ
เอาไปเลยสิบดาว
เก่งมากกินข้าวตัวเอาข้าวป้อนพี่วาแล้วเอาน้องดาวข้าวป้อนพี่วาก่อนเร็ว
เอวาทานข้าวก่อนเร็ว
เอาปากเอาน้องเอาข้าวป้อนปากก่อนเร็ว
เดี๋ยวจะผอมนะ
เอาข้าวพี่วาตัวลูกน้องดาอื้อน้องดาเอาข้าวพี่วาตัวกะ
นั่น
นี่สลับกล้องเป็นแล้วครับ
โอเคง่ายจังแล้วมังกรดิน
แล้วกินยั่วๆได้กินยั่วๆกินยังไง
นี่นะ
กินแบบยั่วๆอร่อยอร่อยให้ดูหน่อยสิ
ไม่ใช่
ไหนรีวิวข้าวเหนียวหมูทอดหน่อยรีวิวหน่อยอ้าว
ข้าวเหนียวหมูทอดกับ
ยั่วแล้วเหรอเนี่ย ยังยังไม่ยั่วเท่าไหร่เลย
มันอย่าง อ้ามโอ้โห
โอ้โห
ถ้าไม่ถึงพี่วาหนูก็ไปเรียน
โอ้โหเต็มปากเต็มคำเลยนะโอ้โห
แซ่บอีหลีเหรอแซ่บบ่
กินแล้วมีความรู้สึกรู้รสชาติตามมาเลยเนี่ย
ฟินเวอร์เลย
เค็มเค็มนิด
อีหนี
เค็มรสชาติเป็นยังไงเค็มหวานเหรอหรือว่ายังไงหรือเค็ม
รสชาติเป็นจะได้บอกละ
รสชาติเป็นไงไหนอธิบายดิ
รสชาติเป็นจะได้
รสชาติยังไง
สุดยอด
อร่อยมาก ฮะ
อ่ะมันเป็นยังไงล่ะเค็มหรือหวานหมูเค็มหรือ
ชูจอดเต้
หมูเค็มหรือหมูหวาน
หมูเค็มหมูหวาน
สุดยอดจนบะเตนฮัก
น้ำสุดยอด
วันนี้แค่ฝีมือใคร
สุดยอด
ใครใครทำให้ใครทำให้กินใครทอนเถอะ
ฝีมือ ฝีมือใครทอด
มาอิวอะอิว
อ่า
อืม
โอเค
ลำลำลำก็
ขอบคุณหรือยัง ล้ำก็
ลำครับสับอีหลี
อืม ลองบอกลองบอกว่าไม่ลำนี่ทอดครั้งเดียวเลย
แซ่บอีหลี <laughs>
แซ่บอีหลี
อืมแซ่บอีหลีอุ้ย
<laughs>
ต่อ
หัวโนหลายปกอะ
ถังขยะ
แซ่บอีหลี
เห็บเห็บกำลังรุมเร้าโนเลยเนี่ย
แซ่บบักไก่
ต้องอาบน้ำให้สุดๆไปเลย
อืม
ต้องแซ่บบักหว่า มันแสบบักน้อยเอง
ต้องบอก ต้องบอกว่าอร่อย
บอกว่าอร่อย
อร่อยก็จะได้กินบ่อย
นี่แล้วนี่ มันแสบอีหลี
ๆเป็น
แซ่บอีหลีในพอแล้วพอคนละอู้นะคนอู้ว่าแซ่บอีหลีใคร
เป็นเมนูง่ายๆแต่กินได้ทั้งวัน
แซ่บอีหลี
อีหลี
เป็นเมนูง่ายๆแต่กินได้ทั้งวันเลยเพราะว่ามันอร่อย
กินได้ กินได้แบบเบื่อ
ไม่ ไม่ใช่ลุงบ๊อบอย่าพูดแบบนี้ อร่อย ต้องพูดแบบนี้ อ ร่อย
อืม
เอ้ ย
แสดงว่ามีลิงนั่งอยู่บนเรือหลายตัวเลยนะ
<laughs>
เดี๋ยวก็เรือจมหรอก
พูดได้ยินนะ อ
อ่า
ร่อยนะคะ
อ ร่อย
โอ้เอาเอาเอา
พอดีอะใจขาดพอดีอะแหมหายใจซะเต็มปอดเลยนะ
<laughs>
เล่นหายใจซะเต็มปอดอย่างเงี้ยเอาชนะไปเถอะ
อ่ะน้องดาเหรอน้องดายังไง เอาไปดีเหรอ
ระวังจะออกตูดล่ะ
แล้วไปดีเหรอ
ช่วงระวังช่วง
อร่อย
เดี๋ยว
ระวังรื่นแล้วก็ปูดตดแตกอย่างเงี้ย
หลายอร่อย
อันใหญ่ <laughs> แล้วไปดีเหรอ
คนดูเราก็ต้องแซ่บบักหน่อย
อืมอืม
นี่เขามีเขามีสไตล์เป็นของตัวเอง
มีคำคมไหมครับ
ครับ
อันนี้เขามีสไตล์ของตัวเองคอต้องเอียงๆด้วยนะ
ผมบอกครับผมครับ
เป็นหรือเปล่า
หวานเป็นลมขมเป็นยา
อ๋อ หวานเป็นลมขมเป็นยา
ผมเป็นยา ผมเป็นอะไรผมเป็นแมนครับ
เดี๋ยวถ้าเห็นเห็นกินหวานแล้วไม่เป็นลมนะจะเขกกระบาลให้
แมนไหมครับ
แมวครับ
อืม แมนไหมครับ แมนทั้งข้างนะครับ
แมวครับแมวมากเลยครับ
แมน
อย่าให้เห็นว่าใส่กระโปรงนะ
ใส่กระโปรงมาได้นะ
สโนแมน
ยายเห็นใส่กระโปรงสโนว์แมน และไอ้นี่เหรอ
หางแมว
ไอ้นี่แมนก็ ไอ้นี่แมนก็ครับ
เขาว่าสโนแมนนี่เขาว่าแมนหำแมน
อ่าแมนแปลว่าสโนว์หมายถึงอะไร
แมนสโนแมนหำแมน
ว้าวว่าจะนั่นกะ ไอ้อย่างแมนนะ snowman แปลว่า
เยสโนแมน
สโนว์แมนแปลว่าตุ๊กตาหิมะ
เยสโนแมน
snowman แปลว่าตุ๊กตาหิมะ
แม่ไอ้ป้าโอประกบมาเลย
ป้าเอ๋อ
เยส เยสโนแมนแต่มีผู้ชาย ผู้ชาย
อ่ะน้องนี่เหรอน้องนี่เป็นยัง ซูเปอร์แมนเหรอ
เอา snowman snowman หายตัวไปแล้วเยสเยส snowman
snowman ไปนอนแล้ว snowman นอนแล้ว
เยส snowman จะไปเอามือตบหน้าตัวละ
เอ้าจบหน้าอย่างล่ะ
เพราะว่าแอนดาว่าจือ snowman มู snowman ทำแมน
เอ้า จะรู้ทำไม
ถ้าซาลาแมนไปด้านตัวไหนซาลาแมนก็จะหำแมน
อ้าวอย่างนี้กะ มาเจ้า นั่นน้องแม่น
อืมกินอย่างอเด็ดอร่อยอยู่เลย
<laughs> นางดีน้องดาน้องนางดี นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ
อืมอืม
กระดงกระเด้งกระดัง
อืม
<laughs>
อ่า
นะนี่อย่างกระด้งกระเด้งกระดัง
หนูเต้นค่ะ
โอ้เด้งอ่ะอ๋อ
กระทงกระ โอ้ข้ากิมมี่
หมูเด้งค่ะ หมูเด้งค่ะ หนูกินข้าวอิ่มได้ยังอ่ะ น้องกินข้าวยังอิ่มยังลิ้น นั่งกินดีๆกันลูก เอา
อิ่มแล้ว
อิ่มแล้วครับ
ไอเดีย
อิ่มแล้วกลับไปล้างมือ
กระได้กระได้กระได้
กินข้าวอิ่มแล้วก็ปิดกระติกนะ น้องล้าอิ่มแล้วเหรอ ลิ้น
แข็ง จะกินน้ำแข็ง
น้องลิ้น
นี่ค่ะพูดแล้วเออยังลืมเขียนชื่อ
อ่าเสร็จแล้วยังพี่วะทายระบายสีเรียบร้อยแล้ว อ้าว อย่างนี้ บอก ล้าง ไปล้างมือกับลูก กินข้าวแล้วก็ล้างมือล้างปากอ่ะ ไปล้างมือตัวล้างปากบ้วนปากปากแปรงฟันได้ก็ดี
กินกิน
วันนี้มีละครเรื่องอะไร
กินอืม
ตอนนี้มีละครเรื่องอย่างรอละครหรือเปล่าวะเนี่ย
รอดูละครหรือเปล่าเนี่ย
ฮะ
ตาดู ตาดูหนังไอ้ตาดูข่าว
ตาดูนะ
ดูค่ะ
ดูข่าวพอข่าวพ่องกาไปพอตากันตูน พอข่าวพ่อง เอ้าไปล้างมืออะลูก เมื่อกี้ต้องจับข้าวเหนียวอ่ะไปล้างมือปะ ขี่ข้าวแล้วต้องล้างมือนะเชื้อโรคอ่ะเชื้อโรคมันติด
จำแม่อยู่
เล็บ กลับไปล้างมือก่อนกะ ไปล้างมือก่อนเดี๋ยวกลับมาอู้ไหม
เข้าใจไหมคะ
โอเคสวยมาก อ๋อป้าบู อ๋ออุกกาป้าบูโอเค กินข้าวอิ่มแล้ว
เยี่ยมเราเจ้า
เจ้าโอเค กินข้าวอิ่มแล้วก็เก็บกระติกข้าวเอาเงินไปว้ากินข้าวตัวไปว้ากินข้าวตัวนะ อันนั้นน่ะน่ะไอ้อย่างน่ะ <laughs> ไอ้อย่างน่ะ ฮะไอ้อย่างน่ะ ฮะ
เดี๋ยวนั่งไปอย่านั่งกันเจอ
ไปไหนไปไหนไปไหนบอกแม่ดีๆกันกะไปไหนไปไหน